สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางเข้าประเทศกัมพูชา ในช่วงโควิดระบาดนี้นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับเราต้องทำวีซ่านะครับ ต้องให้ทางบริษัทที่ประเทศกัมพูชาจัดเตรียมเอกสารส่งให้เราเพื่อยื่นขอวีซ่านะครับ ก็จะมีอันที่หนึ่งนะครับ Certificate of Incorporation นะครับ เป็นหนังสือจดทะเบียนบริษัทนะครับ ที่สอง Person Tax นะครับเป็นหนังสือปาตองก็คือหนังสือจดทะเบียนภาษีประจำปีนะครับ อันที่สามก็จะเป็น invitation letter นะครับ เขียนถึงบริษัทที่ประเทศไทยนะครับ ระบุชื่อคนที่จะไปนะครับพาสปอร์ตตำแหน่งบริษัทที่ทำงานนะครับ อันที่สี่ก็จะเป็น request letter นะครับ เป็นหนังสือเขียนถึง Cambodia Embassy in Bangkok นะครับ ก็ระบุชื่อที่อยู่พาสปอร์ตคนที่จะไปฮะไปจุดประสงค์ที่จะไปไปทำอะไรนะครับทำที่ไหนนะครับ สถานที่ทำงานในประเทศกัมพูชานะครับอันสุดท้ายอันที่ห้านะครับ ก็จะเป็น confirmation letter นะครับ เขียนถึง Cambodia Embassy in Bangkok เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังสือตอบรับยืนยันนะให้เข้าไปทำงานที่สถานที่ ชื่อสถานที่นะครับระบุคนที่จะไปนะครับพาสปอร์ตนะครับ สถานที่ทำงานนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของคนที่จะยื่นขอวีซ่านะครับ เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็จะมีอันแรกนะครับ application form นะครับ อันนี้เป็นดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของสถานทูตนะครับ Cambodia Embassy in Bangkok นะครับ ก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ อันที่สองก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับสองนิ้วจำนวนสองรูปนะครับ อันที่สามก็จะเป็นพาสปอร์ตตัวจริง แล้วก็ถ่ายสำเนานะครับ หน้าข้อมูลส่วนบุคคล พร้อมรูปนะครับ อันที่ 4 ก็จะเป็นการจองตั๋วเครื่องบินทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับคนที่จะไปอยู่ไม่เกิน 3 เดือนนะครับ อันที่ 5 ก็จะเป็น Bank Statement นะครับ อันนี้ขอได้ที่ธนาคารนะครับ อันที่ 6 นะครับ อันที่ 6 จะเป็น Employee Certificate นะครับ เป็นหนังสือรับรองการทำงานนะครับ ออกให้โดยบริษัทที่ประเทศไทยนะครับ อันที่ 7 นะครับ อันที่ 7 อันที่ 7 นี่ก็จะเป็น ประกันโควิด-19 นะครับ ซื้อออนไลน์ได้ที่ Food Insurance นะครับ เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศกัมพูชานะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับจะเป็น medical certificate นะครับ ก็เป็นใบรับรองแพทย์ ตรวจโควิดเป็นลบนะครับ พร้อมผลตรวจนะครับ เพื่อใช้ยื่นขอวีซ่านะครับ อายุก็ 72 ชั่วโมงก็ประมาณ 3 วันนะครับ ถึงวันที่ยื่นขอวีซ่านะครับ หลังจากนั้น นะครับแล้วก็มายื่นขอวีซ่าที่ สถานทูตนะครับ สถานทูตกัมพูชาที่กรุงเทพนะครับ ต้องมาด้วยตัวเองนะครับ ส่วนระยะเวลาในการยื่นขอวีซ่า จนถึงวัน อนุมัติวีซ่านะครับ ก็ประมาณ 3-5 วันทำการนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางนะครับที่สุวรรณภูมิ Airport นะครับ ที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ หลังจากเรายื่นพาสปอร์ตวีซ่าเรียบร้อยตามปกตินะครับ ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของ airline นะครับ มีเอกสารมาให้เราเซ็น รับรองพร้อมตรวจสอบ ข้อมูลเอกสารต่างๆ ครบถ้วนถูกต้องนะครับ ก็จะมีต้องเตรียมนะครับ มัดจำนะครับ เงินมัดจำ 2,000 US ดอลลาร์นะครับสำหรับใช้ในการกักตัวนะครับ ก็จะมีใบรับรองแพทย์ อันนี้ต้องตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อใช้ Fit to Fly นะครับ อีกอันก็จะเป็น ประกันโควิดนะครับ อันนี้เรามีอยู่แล้ว ที่เรา ใช้ในตอน ยื่นขอวีซ่านะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปในขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองปกติต่อไปนะครับ ณ จุดนี้นะครับหากข้อมูลเราไม่ครบถ้วนทางเจ้าหน้าที่ของ airline อาจไม่อนุญาตให้เราออกเดินทางได้นะครับ ต้องเตรียมเอกสารและสิ่งต่างๆ ให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงประเทศกัมพูชานะครับ ที่พนมเปญ airport นะครับ จุดแรกเลยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบพาสปอร์ตวีซ่านะครับใบรับรองแพทย์กันโควิดนะครับ แล้วก็ประทับตารับรองเอกสารของเรานะครับ ถูกต้องครบถ้วนนะครับ จุดที่ 2 ก็จะมาที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะครับ เพื่อชำระเงินมัดจำ 2,000 US ดอลลาร์นะครับ พร้อมรับใบเสร็จนะครับ ส่วนจุดที่ 3 เราก็ยื่นเอกสารจากจุดแรกพร้อมใบเสร็จรับเงินนะครับ ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองครับ เพื่อตรวจสอบครับ แล้วก็ประทับตาอนุญาตให้เราเข้าเมืองได้นะครับ ณ จุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บพาสปอร์ตของเราไว้นะครับ ไม่ให้นำติดตัวออกมาด้วยนะครับ จนกว่าจะกักตัวเสร็จสิ้นกระบวนการเรียบร้อยนะครับ จุดที่ 4 นะครับเป็นจุดที่เราต้องยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ ก็จะมี invitation letter นะครับ เพราะเขาต้องตรวจสอบเบอร์โทรคนติดต่อในประเทศกัมพูชา สถานที่ทำงานในประเทศกัมพูชานะครับ จุดที่ 5 ก็จะตรวจโควิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น PCR swab อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางไปที่โรงแรมกักตัวนะครับ จุดที่ 6 อยู่ที่โรงแรมกักตัวเป็นระยะเวลา 14 วันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อครบวันที่ 13 นะครับ ก็จะต้องตรวจโควิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อได้ผลตรวจเป็นลบนะครับ ก็จะสิ้นสุดกระบวนการกักตัว 14 วันนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะอนุญาตมีหนังสืออนุญาตให้เราเดินทางไปทำงานตามที่กำหนดไว้ต่อไปนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะเสนอเป็นเพียงเท่านี้ครับ ติดตามต่อไปในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรสีข้าวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ